สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนความรักช่วงนี้เป็นยังไง ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่เด็กถือถ้วย เป็นพลังงานไพ่การที่การเริ่มต้นใหม่หรือการเปิดโอกาสในเรื่องความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะ ในช่วงนี้อาจจะได้พบเจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังความรู้สึกที่เสียใจไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ มีสิ่งที่แตกหักพังไปกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะ หรือเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้าง เป็นไพ่พลังงานการที่มีการที่ถอยกับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เป็นฝ่ายคุณที่ยอมเดินถอยออกมากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้า ความหวังความฝันในอนาคตข้างหน้า คุณเป็นคนที่มีความ หวังในตัวของคุณเองนะ คุณเป็นคนที่มีแบบแผน คุณเป็นคนที่วางแบบแผนอย่างสม่ำเสมอในเป้าหมายในอนาคตในวันข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่แห่งการรอคอยในเรื่องความรักก็ได้นะ สำหรับบางท่านอาจจะรอคอยคนเก่าๆ คนเดิมๆที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ หรือมีพลังงานการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สาม หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะ อาจจะเป็นการที่เป็นความเจ็บปวดลึกๆในบาดแผลที่ยังเอาเขาออกจากความรู้สึก ที่ยังเอาเขาออกจากความคิดของคุณไม่ได้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะ ทุกเส้นทางเดินทุกก้าวเดิน มีทั้งอุปสรรคและปัญหา แต่คุณเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวด ทุกเส้นทางเดินเวลาที่ใช้ไป คุณจะก้าวสู่เส้นทางเดินของคุณนะ มีพลังงานไพ่สามถ้วย เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่มันอาจเป็นการที่คุณกับเขายังมีพลังงานไพ่การที่ได้ เป็นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นการที่พบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยงสังสรรค์หรือสามถ้วยเนี้ยมีพลังงานการที่ยังมีคนที่ลังเลมีคนที่ยังรักพี่เสียดายน้องอยู่ด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากสื่อสารมีคนที่อยากส่งข้อความมาหาคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่สามเหรียญสามเหรียญตกอยู่ในตำแหน่งความคิดของคุณคุณอาจจะกลับมาคิดทบทวนในสิ่งต่างๆที่เป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อใครแล้วในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเราแต่เป็นฝ่ายเราที่กลับมารักตัวเองมากขึ้นในตอนนี้ก็ได้หรือมีพลังงานไพ่คนที่กำลังคิดถึงห้วงวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีวันเวลาดีๆร่วมกันเคยมีสิ่งดีๆร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่จัดเม้นผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นจัดเม้นเป็นพลังงานไพ่การตื่นรู้การหลุดพ้นแห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การถือกำเนิดใหม่แห่งจิตใจที่กำเนิดความสุขความสุขครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหามีพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นการที่ยังลืมเขาออกจากความรู้สึกยังเอาเขาออกจากความคิดไม่ได้สำหรับบางท่านอาจจะคิดถึงใครสักคนหนึ่งสำหรับบางท่านอาจจะลืมเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่ผ่านไปแล้วก็ได้นะในตอนเนี้ยมันเหมือนกับวันเวลาที่ผ่านไปแล้ว มันก็คงย้อนกลับคืนไปในอดีตไม่ได้นะกับสิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่เพียงแค่ต้องรอในสิ่งต่างๆเนี่ยวันเวลารอวันเวลาที่ได้พบเจอรอจังหวะที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเหมือนเหมือนกงล้อแห่งวันเวลาหรือโชคชะตาหรือบุพเพนำพาพรหมลิขิตดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่เคยร่วมอธิษฐานขอพรร่วมกันมาคนที่ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลคนที่เกื้อกูลและคนที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเองสูงชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่มีตัวเป็นความเชื่อมั่นความเชื่อใจการที่เอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นในตอนนี้ก็ได้นะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายทุกเส้นทางเดินทุกอุปสรรคทุกปัญหาคุณเป็นคนที่จะผ่านก้าวเดินกับปัญหาต่างๆในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ไรโดเป็นพลังงานไพ่การเดินทางในช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจจะมีการที่เดินทางต่างสถานที่การย้ายถิ่นฐานในช่วงนี้ก็ได้นะการเปิดโลกกว้างในตัวของคุณเองสิ่งที่จะต้องตัดสินใจในช่วงนี้แต่คุณจะสามารถตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงในอนาคตในตัวของคุณเองทุกการติดตัดสินใจ ทุกเส้นทางเดินจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตในวันข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบนะครับ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงสำหรับบางท่านอาจจะมีพลังงานการที่มีคนเก่าๆคนเดิมๆที่ยังเอาคุณออกจากความคิดที่ยังเอาคุณออกจากความรู้สึก มีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ มีคนที่รอคอยคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้ รอคอยโอกาส รอคอยจังหวะที่ได้พบเจอกับคุณนะ มันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งที่รู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไง ความเศร้าความเสียใจเป็นยังไง คนอดีตที่ผ่านมาของคุณ อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่ได้ชัดเจน หรือความรักที่ไม่ได้จริงใจก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่กินเที่ยวดื่มเล่น หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีพลังงานไพ่คนที่เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับธาตุลมกุมตุลเมถุนนะที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับอ่า เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ก็ได้นะ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานไพ่การ move on ออกมากับปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขกับปัญหาที่ไม่ได้รับการเคลียร์ใจ กันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเกื้อหนุนคอยเกื้อกูล คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่สนับสนุนในทุกๆอย่างกับเขาก็ได้นะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เรากลับมานิ่งมากขึ้นในความผิดหวังในความเสียใจ กับสิ่งที่ผ่านมามีพลังงานไพ่ในสามเหรียญเป็นพลังงานไพ่การกลับมาคิดการกลับมาทบทวน การกลับมาชั่งใจหรือมีคนที่อยากพูดคุยกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ความฝันความหวัง คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง คุณมีทั้งความฝันและความหวังในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่อยากจะทำในวันข้างหน้าของคุณก็ได้นะ หรือมีพลังงานไพ่คนอดีตที่ผ่านมาของคุณ อาจจะคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยพูดคุยร่วมกันมีพลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นพลังงานไพ่คนที่ร้อนรนคนที่ร้อนใจ มีคนที่กลัวเสียคุณไป มีคนที่ขาดคุณไม่ได้ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้มีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่หลักตัวคุณเองนะครับ ถ้วยใบนี้หัวใจที่มอบให้ใครสักคนหนึ่ง เราอยากได้รับกับคนที่เห็นคุณค่าในความรู้สึก คนที่แคร์กัน คนที่เข้าในหัวใจ คนที่เข้าใจในความรู้สึกของเราก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเรียนรู้กับคนคนหนึ่งมาแล้ว คุณอาจที่เคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วนะ มีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวัง เป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความในรอยยิ้มของคุณในเป้าหมายของคุณความโดดเด่น ความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวคุณเองนะ หรือกับปัญหาที่ผ่านมา คุณได้เทกับความทุกข์ความผิดหวัง ความเศร้าความเสียใจไปแล้วนะ ในวันที่ผ่านมา คุณอาจจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นดูแล เป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลานะ เป็นพลังงานไพ่วันเวลาที่รวดเร็ววันเวลาที่มันอาจจะเราอาจจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของเราวันเวลาที่เนิ่นนาน มีคนที่กำลังคิดถึงวันเวลากับอดีตที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึง มีคนที่อยากกลับมาพิสูจน์ตัวเองวันเวลาที่เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ หัวใจคนก็เปลี่ยนได้ หรือกับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่เปลี่ยนไป แต่ตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงในความรู้สึก มีคนที่ยังรักคุณอยู่ มีคนที่ยังรักคุณมาก มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้น มีคนที่ห่างไกลกัน อยากไปหาคุณในตอนนี้ก็ได้นะ เป็นพลังงานการที่การเดินทางในตอนนี้ก็ได้ หรือการ take action อีกครั้งหนึ่งของคนคนหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมนะ การกระทำความเจ็บปวด มีคนที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในวันที่ขาดคุณไป ในวันที่ขาดคนที่เคยเอาใจใส่ ในวันที่ขาดคนที่คุยได้ทุกๆเรื่องในความรู้สึก มีพลังงานไพ่ความสดใส โสดสวยรวยหล่อในแบบคุณ Two of Cups มีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสนะ กับอดีตที่ผ่านมากับคนอดีตที่ผ่านมา มันยังมีพลังงานไพ่ Judgment นะเป็นพลังงานไพ่คุณกับเขายังไม่หลุดพ้นซึ่งกันและกัน เป็นพลังงานไพ่คู่ คนที่เคยดูแล คนที่เคยห่วงใย คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมา คนที่เคยมีสัญญา คนที่เคยมีความผูกมัด ซึ่งกันและกันนะ ตอนนี้คุณกับเขายังเป็นคู่กันอยู่นะ มีคนที่ขาดคุณไม่ได้ มีคนที่อยากกลับมาแลกถ้วยแห่งความรู้สึก มีคนที่อยากมองตาคุณ มีคนที่อยากพบเจอคุณ มีคนที่อยากพูดคำว่ารักอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ได้พบเจอคุณ ในวันนั้นก็ได้นะครับ ในวันที่คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ มีคนที่คิดถึงคุณมาก กับสิ่งที่เขาอยากวน เขาอยากขอโอกาสให้การเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ความเจ็บปวด ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นพลังงานการที่ทำให้คุณเจ็บปวดไว้เยอะ ทำให้คุณเสียใจไว้เยอะ แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อ้างว้าง เป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยว เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดกับความรู้สึกลึกๆในตอนนี้ของเขาแล้วนะ เป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบมองคุณอยู่ เขาอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องราวที่มีคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ ว่าคุณทำอะไรอยู่ ว่าคุณ ว่าคุณน่ะยังรักเขาอยู่นะ อ่ะ เขาอาจจะเป็นพลังงานการที่รู้ถึงความรู้สึกในตอนนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles คุณอาจจะเป็นพลังงานการที่นิ่งดูถึงสถานการณ์ คนที่ร้อนใจ คนที่ร้อนรน คนที่เคยผิดสัญญากำลังคิดถึงคำมั่นคำสัญญา ในวันนั้นที่เขาจะไม่ทิ้งคุณ ในวันนั้นที่เขาเคยพูดคุยกับคุณ มันอาจจะเป็นการที่กลับมามีข้อตกลงซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขายังมีพลังงานไพ่ความผูกพันจิตที่ยังผูกพันและยังผูกมัดซึ่งกันและกันนะมีคนที่ขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้ก็ได้นะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน สามเหรียญนะเป็นพลังงานไพ่สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะคนที่ไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานหรือการติดต่อหรือการสื่อสาร หรือพบเจอกันในสายโซเชียลในสายออนไลน์ได้นะสำหรับบางท่านอาจจะสมหวังนะครับสำหรับบางท่านอาจจะไม่สมหวังต้องดูสถานะการดีๆนะมีพลังงานไพ่สามถ้วยเข้ามานะแต่คุณเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าใครเข้ามาเนี่ย ว่าใครเข้ามาจริงใจหรือการที่ได้พูดคุยกันมีความผูกพันซึ่งกันและกันมันเหมือนเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกที่เข้าใจกันคนที่คุ้นเคยคนที่ห่วงใยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่จัตตินะเป็นไพ่ของการมั่นคำสัญญาหรือมีพลังงานการที่คนคนที่ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ทนายก็ได้นะมีพลังงานไพ่หกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงวันเดิมๆคิดถึงวันที่มีคุณในวันนั้นก็ได้นะมีคนที่อยากหวนคืนมีคนที่อยากหวนกลับมาในความรักมีพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดสองถ้วยมีคนที่ยังรักคุณอยู่มีคนที่แคร์กับความรู้สึกมีคนที่รักคุณมากในตอนนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่เดวิลคนเก่าๆคนเดิมๆเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานไพ่การแอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณมีคนอื่นไปก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในพลังงานของไพ่เดวิลหลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวของเขาในวันที่เขาไปเรียนรู้มาในวันที่เขาคิดได้ว่าใครคือคนที่รักเขาที่สุดว่าใครคือคนที่เอาใจใส่ว่าใครคือคนที่ดูแลเขาที่สุดนะมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยนะครับ เป็นไพ่พลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งอยากกลับมาร่วมความฝันกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ความหวังกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้กับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะมีเป็นฝ่ายที่มีทางเลือกเยอะทางเลือกมากแต่สิ่งที่เข้าไปแล้วมันเหมือนไม่มีใครที่เท่ากับคุณไม่มีใครที่เท่าเทียมกับคุณก็ได้นะคุณคือคนที่ทำเพื่อเขาที่สุดมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนนะมีคนที่อยากกลับมาชัดเจนกับคุณความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะเป็นไพ่ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาเนี่ยเป็นจะพูดถึงความรู้สึกว่าเขาแคร์คุณแค่ไหนว่าเขารักคุณแค่ไหนนะมีพลังงานไพ่ The Emperor The Empress นะครับ Eight of Wands นะการเริ่มต้นมีคนที่เคยร่วมสร้างคนที่เคยร่วมทำคนที่เคยร่วมอนาคตคนที่เคยร่วมความหวังมีคนที่รอคอยคุณอยู่รอคอยการติดต่อ การกลับมาของคุณก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังรอคอยคุณเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันนะเป็นไพ่พลังงานไพ่สิบเหรียญเนี่ยคือวันที่เป็นอนาคตวันที่เป็นครอบเป็นครัวอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มที่อบอุ่นอยากเห็นกลับมาเห็นแววตาแห่งความรักและความผูกพันที่คุณมีให้กับเขาในวันนั้นก็ได้มีพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญาของคนคนหนึ่งที่กลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นพลังงานการที่ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ได้คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันเป็นคู่คนที่อธิษฐาน ร่วมกันมานะอ่าขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords นะราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งความเป็นผู้นำในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดในวันที่คุณเข้มแข็งในวันเวลาที่คุณชัดเจนกับตัวคุณเองโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกแล้วว่าคุณจะพร้อมให้โอกาสและ ให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่กำลังถามกับความรู้สึกหรือกำลังที่จะถามกับความ รู้สึก ลึกๆของเราก็ได้นะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย The Hermit ชาวกันลัคนากันอยากกลับมาขอโอกาสแต่ก็กลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำหรือกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยให้โอกาสกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งโอกาสที่ไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นกลับมาเห็นค่าในวันนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยที่ผูกพันสายใยที่ผูกมัดนะมีพลังงานไพ่ The Fool นะคนที่เป็นพลังงานไพ่ The Fool เนี่ยคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอิสระได้นะเป็นพลังงานไพ่คนที่มีมีการที่ขาดคุณไปเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนเขาไม่รู้ว่าจะเดินไปในเส้นทางไหนในสิ่งที่เขาหวังอยู่ในตอนนี้หวังให้คุณเปิดโอกาสหวังให้คุณกลับมาเหมือนเดิมก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหามีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากของคนคนหนึ่งที่นอนไม่หลับหลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่เรื่องราวของคุณคิดถึงแต่ภาพภาพในความทรงจำของเขาอยู่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ เด็กถือดาบนะเป็นพลังงานไพ่ขวานแอบสืบแอบส่องเขาก็ยังแอบมองคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้เขาอาจจะแอบมองโปรไฟล์หรือรูปของคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งสายน้ำคนที่กลับมาเอาใจใส่คนที่กลับมาดูแลคนที่กลับมา take care กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้เป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมี Eight of Cup มีการเดินทางมีพลังงานไพ่ การที่คนคนหนึ่งขอโอกาสการเริ่มต้นของง้อขอคืนดี แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ The Chariot นะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ เป็นพลังงานไพ่ทหารตำรวจได้นะ ความเข้มแข็งความอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทน หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่อดทนมาเยอะ เป็นฝ่ายคุณที่อดทนมามาก เป็นฝ่ายคุณที่ก้าวเดินไปข้างหน้าแล้ว จะไม่หันหลังกลับมามองย้อนในอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้ ความตั้งใจความทุ่มเทการดูแล ความห่วงใย คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ลงมือทำ คุณเป็นคนที่ชัดเจน คุณเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่ในออฟ วานนะครับ เป็นพลังงานไพ่คนที่หวนคืน คนที่หวนกลับในความรักในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เดทการจบ การเลิกราเป็นไพ่ของการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ ความพลัดพราก มีคนที่รู้แล้วว่าความทุกข์เป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณ ในความพลัดพรากเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณนะ มีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้า ชาวธาตุลมเนี่ยมีพลังงานไพ่ King ถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ทำงานเยอะ ทำงานมาก ในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะ ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เรากลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรา เราเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้กับเขาในวันนั้น แต่ในวันเนี้ยจะมีคนที่จะกลับมา ทุ่มเทกับคุณในวันนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย การเคลียร์ใจนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Cups นะ มี King of Swords นะครับ เป็นไพ่ของ The Magician นะ มีคนที่พูดคำว่าเสียใจกับวันนั้นที่ทำให้ถ้วยแห่งความรู้สึกของคุณต้องพังไป เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดอยู่ตอนนี้ เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะได้รับ ผลแห่งการกระทำแล้วก็ได้นะ ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในความรู้สึกนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Cups อยากกลับมาเริ่มต้น อยากกลับมาขอโอกาส แต่ก็ลังเลในตัวของเขานะ เป็นพลังงานไพ่เขาจะกลับเข้ามายอมทุกๆสิ่งทุกอย่างกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินแห่งความสำเร็จ เขาอยากมีเดินไปในทุกห้วงวันเวลาที่มีคุณเป้าหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่คุณถอย ในวันที่คุณจาก มีคนที่เสียใจ มีคนที่เจ็บปวดกับความรู้สึกในวันนั้น นะที่เป็นพลังงานไพ่ The Tower นะมีไพ่ของหนึ่งเด็กถือเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่องการแอบมองในตอนนี้ก็ได้นะเป็นพลังงานไพ่คนที่คิดถึงวันที่เคยห่วงใยวันที่คุณเคยดูแลเขาวันที่คุณทำเพื่อเขาในวันที่เขาไม่สบายใจคุณก็ดูแลและห่วงใยกับเขาทุกๆอย่าง The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนมีคนที่ขาดคุณไม่ได้มีคนที่ จะเข้ามาในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ The World แห่งการเรียนรู้นะเป็นไพ่ของประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้นะหรือการที่ในวันที่คุณกับเขาสิ้นสุดกันมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณหรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคนที่เกื้อกูลพบเจอคนที่เกื้อหนุนพบเจอคนที่ห่วงใยพบเจอกับความรักที่ชัดเจนความรักที่เปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นก็ได้นะในตอนนี้อาจจะเป็นการที่ได้พบเจอกับโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่สำหรับบางท่านนะครับอาจจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะอ่าหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงหมอโต๊ดช่วงนี้หมอโต๊ดยังไม่ได้รับดูดวงนะครับ หมอโต๊ดจะเดินทางนะครับสำหรับท่านที่ทักมาท่านหมอโต๊ดไม่ตอบก็ขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ